วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดชนะเซาแทมป์ด้วยสกอร์ สามต่อ หนึ่ง โดยอาหมัดโชว์ฟอร์มสุดยอดทำแฮตทริกในครึ่งหลัง ครึ่งแรก นาทีที่ ยี่สิบเจ็ด เซาแทมป์ตันมีโอกาสยิงสองครั้งติดจากจังหวะบุกแต่ผู้รักษาประตูแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดโชว์ฟอร์มซูเปอร์เซฟไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม นาทีที่ สามสิบสาม เซาแทมป์ตันบุกเดี่ยวมาถึงหน้าประตูแมนยูก่อนยิงเฉียดกรอบออกไปนิดเดียว นาทีที่ สี่สิบสอง เซาแทมป์ตันขึ้นนำ หนึ่งต่อ ศูนย์ จากลูกเตะมุมที่ถูกโหม่งไปชนผู้เล่นแมนยูแล้วบอลกระดอนเข้าประตู ครึ่งหลัง นาทีที่ แปดสิบเอ็ด แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดตีเสมอ หนึ่งต่อ หนึ่ง โดยอาหมัดหลังได้รับบอลจากกลางสนามและเลี้ยงจี้เข้าหน้าประตูยิงครั้งแรกติดกองหลังแต่จังหวะสองยังตามบอลและยิงซ้ำเข้าประตูไป นาทีที่ แปดสิบเก้า อาหมัดทำประตูที่สองให้แมนยูขึ้นนำ สองต่อ หนึ่ง จากจังหวะยิงอันเฉียบขาด นาทีที่ เก้าสิบสาม อาหมัดตัดบอลจากกองหลังเซาแทมป์ตันก่อนยิงประตูที่สามของตัวเองทำให้แมนยูชนะ สามต่อ หนึ่ง